คุณเคยเจอใครบางคนที่แค่เดินเข้ามาในห้อง บรรยากาศก็เปลี่ยนไปเลยไหม ฉันเชื่อว่าทุกคนเคยเจอ และบางทีเราก็เป็นคนนั้นเอง วันนี้ฉันอยากจะมาคุยเรื่องคลื่นพลังงานของคนที่เข้ามาหาเรา ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติอะไรหรอก แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกที่เราสัมผัสได้เอง สังเกตง่ายๆเลยนะ ลองถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ดู คนนี้ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มหรือเหนื่อยล้า บางคนอยู่ด้วยแล้วเหมือนได้ชาร์จแบต คุยกันได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อ แต่บางคนแค่คุยไม่กี่คำก็รู้สึกเหมือนโดนดูดพลังไปหมด คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะเปิดเผยตัวเองกับคนนี้ไหม คนที่พลังงานดีจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คุณกล้าเป็นตัวเอง ไม่ต้องคอยระวังว่าเขาจะตัดสินหรือวิจารณ์ สัญชาตญาณของคุณบอกว่าอะไร อย่ามองข้ามความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นตอนเจอกัน สัญชาตญาณมักจะบอกอะไรเราเสมอ ฉันเคยเจอคนที่ตอนแรกก็ดูดีทุกอย่าง แต่พอคุยไปสักพัก กลับรู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆบางอย่าง มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ แต่รู้ได้จากความรู้สึกข้างใน ตอนนั้นฉันได้แต่ถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงรู้สึกไม่สบายใจขนาดนี้ สุดท้ายฉันก็เรียนรู้ว่าการฟังเสียงหัวใจตัวเองสำคัญที่สุด อย่าพยายามฝืนความรู้สึก ถ้าอะไรบางอย่างมันบอกว่าไม่ใช่ ก็แปลว่าไม่ใช่ บางครั้งเราอาจจะเจอคนที่พลังงานไม่เข้ากัน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ แต่แค่เราอาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกัน จำไว้ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เลือกคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง เลือกคนที่ทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เลือกคนที่รักและเข้าใจคุณอย่างที่คุณเป็น เพราะทุกการตัดสินใจคือการสร้างชีวิตที่คุณต้องการ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้แตะใจคุณฝากกดติดตามไว้นะ เราจะเติบโตด้วยกัน ถ้าเรื่องนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ กดไลค์ให้กันเป็นพลังใจก็พอ